เทคโนโลยีในโลกการเงิน ผลักหน้าต่างแห่งโอกาสเปิดกว้าง ในตลาดที่พร้อมเผยโฉมหน้าผู้ชนะ ในวันนี้ FinTech หรือ Financial Technology มีบทบาทเพิ่มขึ้นจากเดิม ในวันที่ผู้บริโภคคุ้นเคยกับ Mobile Banking การทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ เพราะความง่ายในการใช้บริการ การให้อิสระในการทำธุรกรรม และการทำได้แบบทุกที่ทุกเวลาด้วยต้นทุนที่ต่ำลง FinTech จึงทลายกรอบเดิมสู่เส้นทางการเติบโตครั้งใหม่ ลงทุน FinTech นวัตกรรมเปลี่ยนโลกการเงิน กับกองทุนเปิด TMB Eastspring Fintech Innovation TMB ES Fintech กองทุนนี้อยู่ในรูปแบบของ Feeder Fund ที่ลงทุนในกองทุนหลักคือ ARK Fintech Innovation ETF หรือ เอ อาร์ เค เอฟ ซึ่งบริหารกองทุนโดย ARK บริษัทจัดการกองทุนหุ้นนวัตกรรม กองทุนหลัก เอ อาร์ เค เอฟ เน้นลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Disruptive Innovation หรือธุรกิจที่มีนวัตกรรม ซึ่งสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจเดิม ผู้ใช้นวัตกรรมการชำระเงินออนไลน์ ผู้ให้บริการ e-commerce platform การให้บริการสินเชื่อ peer-to-peer การชำระเงินผ่านมือถือ และ blockchain เป็นต้น หัวใจของการค้นหานวัตกรรมเปลี่ยนโลกของ ARK คือแสวงหาบริษัทที่มีคุณสมบัติสำคัญ สาม ข้อ หนึ่ง มีความสามารถในการลดต้นทุนได้อย่างมหาศาล เพราะเชื่อว่าเมื่อต้นทุนถูกลดลงอย่างรวดเร็ว จะทำให้ความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด สอง มีเทคโนโลยีที่สามารถใช้ได้ในวงกว้างในหลายอุตสาหกรรม เพราะจะช่วยเพิ่มโอกาสสร้าง S-curve ใหม่ และกระจายความเสี่ยงได้อย่างอัตโนมัติ สาม สามารถต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะหมายถึงโอกาสของธุรกิจใหม่ในอนาคต ความพิเศษของ เอ อาร์ เค เอฟ หนึ่ง คัดเลือกบริษัทผู้นำนวัตกรรมในอุตสาหกรรมการเงิน เช่น ธุรกิจ Mobile Payments Digital Wallet Peer-to-Peer Lending Blockchain Technology และ Risk Transformation สอง มองหาศักยภาพในการเติบโตระยะยาว สาม เน้นพื้นฐานงานวิจัยทั้งแบบ Top Down และ Bottom Up Research เพื่อจัดการพอร์ตลงทุน และคัดเลือกบริษัทฟินเทคที่เป็นนวัตกรรม และวิเคราะห์ตลาดอย่างรอบด้าน สี่ บริหารเชิงรุกผ่านรูปแบบของ Exchange Traded Fund อี ที เอฟ ที่พร้อมลงทุนในธีมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เอ อาร์ เค เอฟ ลงทุนในบริษัทที่เปี่ยมด้วยศักยภาพ ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งในระดับผู้พัฒนา ผู้ใช้ และผู้ให้บริการ ด้วยพอร์ตที่มีคุณสมบัติของการกระจายความเสี่ยง ซึ่งสะท้อนผ่านลักษณะและประเภทของธุรกิจที่ไปลงทุน FinTech นวัตกรรมขับเคลื่อนโลกการเงิน จุดเริ่มต้นที่มอบประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้บริโภคยุคดิจิทัล กองทุน TMB Eastspring FinTech Innovation Fund TMB ES FinTech อีกก้าวของการลงทุนในนวัตกรรม FinTech ก้าวใหม่ครั้งสำคัญ ก้าวที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกการเงินให้ไม่เหมือนเดิม Invest. The future is here.